อันนี้เอาอันนี้อันนี้ อันนี้ราคาทิ้งไง เออเออแล้วเดี๋ยวค่อยเจอ อะไรนะครับ อะไรยังไง อะไรยังไง บอกแล้วบอกไปขาย พี่เดียวเอาของผมไหมเดี๋ยวผม
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะน้อง Natthew ได้มาถึงบริเวณหน้าร้านบูธแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะนะคะเก็บภาพกันได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นนะคะขออนุญาตให้น้อง Natthew ถ่ายภาพร่วมกับเจ้าหน้าที่ในร้านบูธสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญค่ะนะคะเจ้าหน้าที่นะคะมาถ่ายภาพร่วมกับน้อง Natthew นะคะเจ้าหน้าที่จาก Proactive Solution ค่ะนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะคะตอนนี้ขออนุญาต เจ้าหน้าที่นะคะในร้านบูธค่ะสามารถมาร่วมถ่ายภาพกับน้อง Natthew ได้ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าตอนนี้ได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ Proactive Solution ครบ เก้าร้อย บาทได้รับ Love Earth Passport แล้วนะคะเราจะทำการจับรางวัล ห้า ท่านในวันนี้อย่างแน่นอนค่ะที่จะได้ไปร่วมปลูกป่ากับน้อง Natthew นะคะวันนี้เราจะจับ ห้า ท่านแล้วก็เป็นผู้โชคดี ห้า ท่านอย่างแน่นอนนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันก่อนเดี๋ยวน้อง Natthew จะเป็นคนจับรางวัลและก็ท่านไหนนะคะที่มีในส่วนของใบเสร็จหรือว่า Love Earth Passport นะคะคุณจะได้ร่วมถ่ายภาพคู่กับน้อง Natthew ด้วยนะคะวันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มีในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่า Love Earth Passport ต้องรีบกันหน่อยแล้วค่ะนะคะภายในร้านบูธตรงนี้เลยนะคะครบ เก้าร้อย บาทเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาลุ้นห้าท่านในการไปปลูกป่ากับโครงการ Love Earth Proactive เติมผิวโลกให้สดใสนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณสามารถร่วมกิจกรรมได้ที่ร้านบูธทุกสาขาด้วยแต่วันนี้ถ้าท่านไหนยังไม่มีผลิตภัณฑ์หรือว่าใบเสร็จนะคะแต่ว่าอยากจะร่วมถ่ายภาพหรือว่าร่วมโครงการนี้นะคะต้องรีบกันหน่อยแล้วค่ะเอาละค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้น้อง Natthew ช่วยบอกเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ให้แจกลายเซ็นรวมไปถึงถ่ายภาพร่วมกับผู้ที่มีผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ Love Earth Passport ด้วยน้อง Natthew คะฝากโครงการดีๆแบบนี้อีกสักหนึ่งรอบเชิญเลยค่ะ
โห ครับผมก็สำหรับโครงการนี้นะครับมีชื่อว่า Love Earth นะครับ Proactive คืนผิวโลกให้สดใสนะครับผมก็สำหรับทุกคนเนี่ยที่อยากที่จะทำอะไรดีๆคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมก็ มีกิจกรรมดีๆคือเราจะไปปลูกป่ากันนะครับผมก็วิธีการที่จะมาร่วมโครงการกับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยง่ายมากๆนะครับก็คือซื้อผลิตภัณฑ์นะครับของ Proactive ครบ เก้าร้อย บาทแล้วเราก็จะได้นี่เป็นโป๊ส
ค่ะ Love Earth Passport นี่เองนะหน้าตาเป็นแบบนี้
อ่าเป็นพาสปอร์ตนะฮะ ครับผมก็เขียนชื่อลงไปแล้วก็หยอดนะฮะเราก็จะจับผู้โชคดีที่จะได้ไปปลูกป่ากับพวกเราไปทำดีกับพวกเรานะครับผมในวันที่หกกุมภาพันธ์ในปีหน้าครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะเพราะว่าปกติเราจะจับพร้อมกันนะคะทั่วประเทศในวันที่
ครับ
สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ว่าวันนี้ค่ะทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราแล้วก็มี Love Earth Passport ตรงนี้น้อง Natthew จะทำการจับขึ้นมาห้ารายชื่อเท่านั้นที่จะได้ทราบผลแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการไปปลูกป่ากับน้อง
ครับ
Natthew ด้วยตอนนี้นะคะใครที่มีในส่วนของ
ครับ
Love Earth Passport ยังไม่ได้ส่งชิ้นส่วนเชิญได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราให้ส่งชิ้นส่วนกันก่อนทางด้านนี้แล้วก็จับขึ้นมาห้ารางวัลหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะให้
อ่า มีไหมฮะ ส่งแล้วนะฮะ
ถ่ายภาพนะคะส่งมาแล้วหรือยังคะ
ครับผม
อ่ะท่านนี้ต้องร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราครบเก้าร้อยบาทก่อนเดี๋ยวเรามีแจกให้ตอนนี้ส่งครบแล้วน้อง
อืม
Natthew พร้อมที่จะจับขึ้นมา
ครับผม มอบโชคฮะ
มอบโชคห้ารางวัลเดี๋ยวเราจับแล้วประกาศให้น้อง
ครับผม
Natthew ประกาศเลยเดี๋ยวถือให้นะคะ อ่าถ่ายรูปคู่ก่อน
ครับผม
โอเคค่ะ
อ๋อ
นะคะอ่าเอาเป็นว่าท่านไหนที่มีใบเสร็จค่ะเดี๋ยวเข้าคิวถ่ายรูปคู่พร้อมกับขอลายเซ็นได้เลยนะคะขออนุญาตตรงนี้เป็นหัวแถวนะคะตรงนี้เลยค่ะอ่า ต่อเลยนะคะ ท่านไหนที่มีใบเสร็จแล้วก็มีพาสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวร่วมถ่ายภาพกับน้อง Natthew ได้เลยค่ะนะคะ อ่าโอเคค่ะหัวแถวไปทางด้านนู้นนะคะสำหรับช่วงนี้เรายังคงเปิดโอกาสให้สำหรับทุกท่านที่อยากจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับน้อง Natthew นะคะยังสามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Proactive Solution ได้กันอีกครบ เก้าร้อย บาทเรายังมีสิทธิ์ให้คุณลุ้นค่ะในช่วงท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาจับกันท่านแรกเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ